สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปสั้นหนังสือดี อี พี นี้เดินทางมาถึงกฎที่ สิบเอ็ด ของ สิบห้า กฎการเติบโตที่ทำให้คุณเก่งขึ้นตลอดชีวิตของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ โดยกฎที่ สิบเอ็ด มีชื่อว่ากฎแห่งการแลกเปลี่ยน การพัฒนาตัวเองต้องแลกมาด้วยการเสียสละ คนเรายอมจมอยู่กับวิถีชีวิตที่ตัวเองไม่พอใจ ดีกว่ายอมเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น เพราะกลัวว่าผลลัพธ์ที่ได้จะแย่กว่าเดิม การก้าวไปอีกระดับในชีวิตต้องอาศัยทั้งวิสัยทัศน์ การทุ่มเทอย่างหนัก การพัฒนาตัวเอง รวมถึงการต้องปล่อยมือจากสิ่งที่คุณรักและหวงแหนที่สุด ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่มักฉุดรั้งผู้คนไว้ ไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วระดับหนึ่ง ชีวิตมีทางแยกและโอกาสที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า หรือถอยหลังอยู่มากมาย เมื่อเดินมาถึงทางแยก เราจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเติมบางอย่างเข้าไปในชีวิต ลบบางสิ่งออกไป หรือแลกสิ่งที่มีกับสิ่งที่ไม่มี คนที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลือกทางไหน ต่อไปนี้คือ สิบเอ็ด ความจริงของการแลกเปลี่ยน ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องการแลกเปลี่ยน เล็งเห็นโอกาสที่จะแลกเปลี่ยน และใช้มันให้เป็นประโยชน์ หนึ่ง เรามีโอกาสแลกเปลี่ยนตลอดชีวิต ทุกคนล้วนแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆมาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม คำถามคือ มันเป็นการแลกเปลี่ยนที่ดีหรือไม่ดี โดยทั่วไปแล้ว คนที่ล้มเหลวแลกเปลี่ยนในแบบที่ได้ไม่คุ้มเสีย คนปานกลางไม่ค่อยแลกเปลี่ยน คนที่สำเร็จแลกเปลี่ยนในแบบที่ได้คุ้มเสีย สอง เราต้องมองว่าการแลกเปลี่ยนคือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ทำให้คนสำเร็จและคนล้มเหลวแตกต่างกันมากที่สุด คือการตัดสินใจเลือกของพวกเขา บ่อยครั้งผู้คนทำให้ชีวิตตัวเองแย่ขึ้นด้วยการตัดสินใจแย่ๆ เมื่อเดินมาถึงทางแยกของชีวิต หรือไม่ยอมตัดสินใจเลือก เพราะกลัวว่าผลลัพธ์จะออกมาไม่ดี แต่สิ่งสำคัญที่เราควรจำไว้คือ แม้เราจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการทุกครั้ง แต่เราจะได้รับสิ่งที่เราเลือกเสมอ สาม ข้อดีและข้อเสียของการแลกเปลี่ยนครั้งนี้คืออะไร เมื่อคุณเดินมาถึงทางแยกของชีวิตแล้วตัดสินใจเลือกด้วยความกลัวโดยไม่ได้มองความดีงามของตัวเลือกต่างๆ ก็เท่ากับว่าคุณได้ปิดกั้นตัวเองจากโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิต ผมเลือกที่จะรับมือกับความกลัวนั้นด้วยการมองหาข้อดีและข้อเสียของแต่ละทางเลือก เมื่อผมพิจารณาข้อเท็จจริงต่างๆแบบไร้การปรุงแต่ง มันทำให้ผมตระหนักว่าตัวเองมีแนวโน้มที่จะประเมินค่าสิ่งต่างๆที่มีอยู่สูงเกินไป และประเมินค่าสิ่งที่อาจได้รับจากการแลกเปลี่ยนต่ำเกินไป สี่ การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ทำให้ฉันต้องฝืนทนหรือพัฒนา การแลกเปลี่ยนสิ่งที่ดีไม่ใช่สิ่งที่เราต้องฝืนทน การฝืนทนสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติที่ไร้ความกระตือรือร้นและกรอบความคิดทำนองว่าฉันหวังว่ามันจะออกมาดีนะ แต่เราควรมองว่าการแลกเปลี่ยนที่ดีเป็นโอกาสในการพัฒนาที่เราควรไขว่คว้าเอาไว้ เพราะท้ายที่สุดมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อเราพัฒนาเราก็จะกระตือรือร้นมากกว่าเดิมและเป็นฝ่ายควบคุมทัศนคติและอารมณ์ของตัวเองรวมถึงสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิต ห้า การแลกเปลี่ยนบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องยากๆ คนเราจะเดินจากจุดที่ยืนอยู่ไปสู่จุดที่ต้องการได้ก็ต่อเมื่อเต็มใจที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ถ้าอยากได้สิ่งที่ตัวเองไม่เคยมี คุณต้องทำสิ่งที่ไม่เคยทำเพื่อให้ได้มันมา ไม่อย่างนั้นคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆอยู่เรื่อยไป การเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มต้นจากการเต็มใจที่จะลงมือเปลี่ยนแปลง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป แต่เพื่อที่จะทำเช่นนั้น เราต้องจำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องส่วนบุคคล ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงไม่อาจง่ายเสมอไป แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ดังที่วิกเตอร์ แฟรงเคิล นักจิตวิทยาและผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กล่าวไว้ว่า เมื่อเราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ได้ นั่นแปลว่าเรากำลังถูกท้าทายให้เปลี่ยนแปลงตัวเอง เราแค่ต้องจำไว้ว่ากุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงคือตัวเราเอง หก การแลกเปลี่ยนมักทำให้เราต้องทนอยู่กับความรู้สึกสูญเสียเป็นเวลานานกว่าจะได้รับผลตอบแทน เราต่างต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่อยากรอคอยผลลัพธ์ เมื่อเราทำการแลกเปลี่ยน เรามักตระหนักอย่างแรงกล้าถึงสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไปในทันที ถ้าว่ากลับต้องรอหลายวัน หลายสัปดาห์ หลายเดือน หลายปี หรืออาจหลายสิบปี กว่าจะได้รับผลตอบแทนนั้น เจ็ด การแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่ทำได้ทุกเวลา มีการแลกเปลี่ยนมากมายในชีวิตที่เราทำได้ทุกเวลา ตัวอย่างเช่น เราสามารถแลกนิสัยแย่ๆกับนิสัยดีๆได้ทุกเมื่อที่เรามีความตั้งใจจริง หรือเลือกที่จะนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกายแทนการอยู่เฉยๆ และปรับปรุงพฤติกรรมการกินเพื่อสุขภาพที่ดี สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทางเลือกไม่ใช่โอกาส แน่นอนว่ายิ่งเราตัดสินใจเลือกได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อตัวเราเท่านั้น แปด การแลกเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงเปิดโอกาสให้เราตัดสินใจ แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว หากพลาดไปแล้วก็จะพลาดเลย แอนดี้ โกรฟ อดีตประธานและ ซี อี โอ บริษัท Intel กล่าวไว้ว่า ในประวัติศาสตร์ของทุกบริษัท จะมีอย่างน้อยหนึ่งครั้งที่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อก้าวไปสู่การสร้างผลงานอีกระดับ หากพลาดจังหวะนั้นไปแล้ว คุณจะเริ่มถอยหลังทันที เก้า ยิ่งอยู่สูงเท่าไหร่ การแลกเปลี่ยนยิ่งยากเท่านั้น ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณจะไม่มีอะไรให้สูญเสียมากนักตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ แต่ยิ่งปีนขึ้นสูงและสั่งสมสิ่งดีๆในชีวิตได้มากเท่าไหร่ ราคาของการแลกเปลี่ยนที่คุณจะต้องจ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เฮนรี่ คิสซิงเจอร์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวไว้ว่า ทุกความสำเร็จเป็นเพียงการตีตั๋วเพื่อไปเจอปัญหาที่ยากขึ้น เมื่ออยู่ในจุดที่ต่ำสุดเราจะยอมแลกเปลี่ยน เพราะไม่มีอะไรจะเสีย และกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ส่วนในระหว่างที่กำลังไต่เต้า เราจะยอมแลกเปลี่ยนเพราะมีแรงจูงใจ แต่เมื่อขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม และไม่จำเป็นต้องปีนอีกต่อไป เราจะเริ่มสบายใจกับสภาพที่เป็นอยู่ ผลก็คือเราจะไม่ยอมทำการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆอีก หนึ่งในอันตรายของการประสบความสำเร็จ คือมันทำให้ผู้คนกลายเป็นคนที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้ หลายคนหยุดพัฒนาตัวเอง โดยใช้ความสำเร็จเป็นข้ออ้าง ซึ่งเขาหลงคิดว่าตัวเองเก่งพอที่จะประสบความสำเร็จอีกครั้ง และเริ่มทำตัวเรื่อยเฉื่อย อีกทั้งยังเลือกที่จะทำตามสูตรสำเร็จเดิมซ้ำๆ แทนที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่และพัฒนา พวกเขาอาจพูดว่า คุณจะโต้แย้งคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้หรอก แต่พวกเขาคิดผิดครับ เหตุผลคือ ทักษะที่พาพวกเขามาถึงจุดนี้ อาจไม่ใช่ทักษะที่จะพาพวกเขาไปยังจุดต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างผันแปรไปอย่างรวดเร็ว สิบ แลกเปลี่ยนแล้ว เราไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม หลุยส์บูน นักเขียนหนังสือธุรกิจกล่าวไว้ว่า อย่ากลัวความล้มเหลวจนปฏิเสธที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ บทเรียนชีวิตที่น่าเศร้าที่สุดประกอบไปด้วยคำกล่าวที่ว่า ทำได้แต่ไม่ทำ น่าทำแต่ไม่ทำ และควรทำแต่ไม่ทำ เราทุกคนล้วนมีอำนาจในการเลือก แต่ทุกครั้งที่ตัดสินใจเลือกแล้ว ทางที่เราเลือกนั้นจะมีอำนาจเหนือเราและเปลี่ยนแปลงเรา แม้แต่ทางเลือกที่แย่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในท้ายที่สุด เพราะมันช่วยให้ความคิดของเรากระจ่างขึ้น และสะท้อนให้เราเห็นตัวเอง สิบเอ็ด การแลกเปลี่ยนบางอย่างไม่มีวันคุ้มค่า ผมเป็นคนที่สนับสนุนการแลกเปลี่ยนอย่างเต็มที่ มันกลายเป็นวิถีชีวิตของผมไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งในชีวิตจะแลกเปลี่ยนได้ทั้งหมด ผมจะไม่ยอมแลกเปลี่ยนชีวิตการแต่งงานของผมเพื่อหน้าที่การงาน ผมจะไม่ยอมแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์กับลูกๆและหลานเพื่อชื่อเสียงหรือเงินทอง และผมจะไม่ยอมแลกค่านิยมของผมเพื่อสิ่งใดหรือเพื่อใครทั้งสิ้น การแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้มีแต่จะนำไปสู่ความเสียใจที่แก้ไขได้ยาก คนส่วนใหญ่แบกสัมภาระติดตัวระหว่างเดินบนเส้นทางชีวิตเยอะเกินไป พวกเขาคิดแต่จะเพิ่มโดยไม่ยอมละทิ้งอะไรเลย แบบนั้นไม่ได้ผลหรอกครับ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ ในหนึ่งวันมีเวลาจำกัด และณจุดใดจุดหนึ่ง คุณก็จะไปถึงขีดจำกัดของตัวเองเช่นกัน นอกจากนี้คุณยังต้องระลึกไว้เสมอว่า หากไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจากการเล่นบัคฮอสได้มากเลยทีเดียว คำกล่าวที่ว่า ยอมสละหมากหนึ่งตัวเพื่อกินสองตัว อย่าเดินสองครั้งในตาเดียว เดินขึ้น อย่าถอยลง และเมื่อไปถึงจุดสูงสุดแล้ว คุณจะเดินได้อย่างอิสระ ถ้าอยากบรรลุศักยภาพของตัวเอง คุณต้องพร้อมที่จะแลก ดังที่นักเขียนชื่อเจมส์อัลเลนกล่าวไว้ว่า เสียสละน้อย ย่อมประสบความสำเร็จน้อย เสียสละมาก ย่อมประสบความสำเร็จมาก โอเคครับ กฎที่ สิบเอ็ด กฎแห่งการแลกเปลี่ยนก็จบลงนะครับ อย่าลืมติดตามกฎต่อๆไปด้วยนะครับ และวันนี้สรุปสั้นหนังสือดีก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ